วันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับ 4,219 บาทไทยนะครับผมเข้าบัญชีธนาคารแบบโดยตรงเลยนะครับ ได้รับตอน 01:26 น.นะครับในวันที่ 22 นะครับผมอันนี้ผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการทำเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับในส่วนของช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารแบบโดยตรงนะครับสำหรับแอปนี้นะครับก็มีชื่อว่า lansuma นะครับใครที่ทำแอปนี้อยู่ก็น่าจะทราบดีว่าแอปนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินเข้าธนาคารได้โดยตรงตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปจนถึง 10,000 บาทเลยนะครับทำฟรีไม่มีค่าสมัคร ไม่มีการลงทุน ไม่มีการเรียกเก็บเงินภายหลังนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมการสมัครนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครไว้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับส่วน การสมัครเนี่ยเราจะต้องแอดไลน์นะครับไปหาแอดมินก่อนนะครับเพื่อที่จะขอแบบฟอร์มการสมัครของแอปนะครับ แอดไลน์นะครับตาม ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือเลย หรือจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะกดลิงก์แบบฟอร์มการสมัครก็ได้นะครับแล้วก็สมัครตามคลิปวิดีโอนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อมูลสงสัยนะครับหรือว่าสมัครไม่ได้นะครับกรุณาแอดไลน์ไปหาแอดมินแล้วก็สอบถามนะครับ สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อเราสมัครผ่านนะครับทางแอดมินเนี่ยเขาจะส่งรหัสกับบัญชีการเข้าสู่ระบบของแอปเนี่ยมาให้เรานะครับแล้วก็จะมีลิงก์นะครับการติดตั้งแอปนะครับผมมาให้เรานะครับผมให้เราทำการติดตั้งลงในมือถือของเรานะครับเราไม่สามารถไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Google Play นะครับเพื่อที่จะติดตั้งก่อนการสมัครได้นะครับเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มการสมัครผ่านแอดมินก่อนเนาะถึงจะมีแอปมาให้ติดตั้งนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ lansuma นะจะเล่นได้เพียงแค่ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของมือถือ iOS หรือว่า iPhone นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมจะเป็นแค่ Android เท่านั้นนะครับผม ก็ไปสมัครกันให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่าง Line ให้ดูนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็น Line นะครับของแอดมินนะครับ lansuma นะครับเขาก็จะประกาศรางวัลต่างๆนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับผมช่วงที่ 1 ของเดือนนะครับทุกเดือนเลยนะครับมันมี 2 ช่วงเนาะสำหรับคนที่ได้รับเงินรางวัลนะครับอันดับ 1-5 นะครับก็ตามนี้นะครับอันดับ1เนี่ยก็คือ 5,000 นะครับซึ่ง 5,000 เนี่ยก็หักค่า ภาษีด้วยนะครับผมหักค่าภาษีนะครับก็จะเหลือที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับตามที่ผมได้รับมาเนาะผมก็ได้อันดับ 1 มาด้วยนะครับประมาณ 4,000 กว่าบาทที่ผมได้รับมานะครับ ตรงนี้นะครับผมได้รับในช่วงเดือน กันยายนนะครับ ช่วงที่2นะครับผมนี่ฮะผมได้รับมาที่ 1,500 บาท ใช่ไหมใช่นะครับ ตรงนี้ชื่อผมนะ สุรชัยนะครับ 1,500 บาทนะครับ อันนี้เป็นช่วงแรกที่ผมได้เยอะที่สุดสำหรับการทำของแอปนี้นะครับ ก็ทำแล้วก็เก็บยอดเงินสะสมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ค่อยถอนครั้งเดียวนะครับ ก็ได้รับมารวมเป็น 4,200 บาทนะครับ ตามที่ได้เปิดให้ดูเนาะใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์นะครับ ก็แอดไลน์ไปนะครับเขาก็จะแจ้งนะครับว่ามีแบบสอบถามเข้ามานะ อะไรแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปทำนะครับผมเพราะว่าแอปนี้ทำเงินเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามแบบสำรวจนั่นเองนะครับโอเคครับผมเมื่อเราสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยหรือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบมานะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในแอปนี้นะครับใช้งานไม่ยากนะครับผมก็หลายๆคนที่สอบถามเข้ามานะครับ ทุกคลิปที่ผมลงเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า ทำนานไหมทำกี่วันนะครับ ถึงจะได้ยอดเงินเท่านี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแอปนี้นะครับ มันมีระบบในส่วนของการเชิญชวนด้วยเนาะโดยการให้เพื่อนสมัครแล้วก็ใส่รหัสโค้ดให้เรานะครับ เราจะทำเองหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยก็ได้นะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราได้ เงินเยอะขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะเชิญได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าการเชิญเพื่อนเนาะก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าเขาจะทำตามเราหรือว่าเขาไม่ทำนะครับ การเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้จากแอปนี้นะครับ ถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนเลย แล้วอยากจะมีเงิน ในส่วนของต่อเดือนนะต่อเดือนนะครับ หลัก 5,000 หรือว่า 2,500 อะไรแบบเนี้ยคุณจะต้องขยันทำ แบบสอบถามทุกวันแล้วก็ตอบในส่วนของไดอารี่นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆท่านอื่น หรือว่าคนอื่นที่เขาทำเนี่ยโดยการไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยเขามี ยอดเงินนะครับ จากการทำเงินของแอปนี้ก็อาจจะ 5,000 ทุกเดือนนะครับผมหรือว่าต่อเดือนเลยนะครับ เพราะว่ามันทำเงินได้จริงแล้วก็ทำง่ายเนาะแล้วก็ต้องสะสมเท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินเท่านั้นนะครับผมอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะว่าในแอปนะครับเขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าเราเนี่ยจะเก็บสะสมดาวได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละวันที่เราทำในส่วนของแอปนี้นะครับ เป็นเงินกี่บาทได้เงินกี่บาทในบัญชีของเรานะครับ ก็ให้เราทักไลน์ไปสอบถามแอดมินได้แอดมินเนี่ยจะตอบทุกอย่างที่เราอยากรู้นะครับเราสามารถทักไปสอบถามได้เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำแบบสอบถามของแอปนี้กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแอปแล้วนะครับ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของหน้าเมนูอยู่นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ ประกาศแล้วก็การแจ้งเตือนเนาะกิจกรรมนี้ก็คือในส่วนของแบบสอบถามจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ประกาศใหม่นะครับ ประกาศใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ การประกาศข่าวสารต่างๆ วิธีการสะสมดาวนะครับ แล้วก็การคำนวณดาวนะครับ จะดูตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอกวิธีนะครับ3วิธีสะสมดาวนะครับ แล้วก็การคำนวณดาวเนาะ เราก็ดูตรงนี้ได้นะครับ เราจะเป็นการเก็บสะสมดาวนะครับ เพื่อที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเองนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับการสะสมดาวเนาะ ต่อมานะครับผมการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของการทำแบบสอบถาม แล้วก็แบบสอบถามคงเหลือนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ผมยังทำแบบสอบถามไม่ครบนะ ยังเหลืออีกนะครับ ผมยังเหลืออีกนะครับ16 ชุดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ พิเศษนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้ชนะรางวัลอันดับหนึ่งจากกิจกรรมพิเศษนะครับ เพื่อนชวนเพื่อนนะครับ คุณได้รับรางวัล 3,000 บาทและรางวัลนะครับ จากการที่เพื่อนของคุณนะครับทำแบบสอบถามจำนวนนะครับ 1,200 บาทนะครับ รวมทั้งสิ้นเป็นเงินรางวัลนะครับ อยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ อันนี้ผมได้รับรางวัลการชวนเพื่อนมาเนาะก็ตามนี้นะครับ 4,200 นะครับผม แล้วก็รวมรางวัลนะครับ ในช่วงของเดือนนะ ตามนี้นะครับ เขาจะบอกว่า เราได้เงินกี่บาทนะครับ ผมตามนี้นะครับนี่ ดูได้เลยนะครับ ผมวิธีการทำนะครับ ก็ให้เรากดที่ลูกศรด้านบนนะครับ ที่เป็นการอัปโหลดเนาะกดเข้าไปนะครับ เราก็รอให้มันอัปโหลดด้านล่างครบ 100% นะครับผมจากนั้นก็รอแบบสอบถามเข้ามาให้เราทำนะครับผมโอเคนะครับผมก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแบบสอบถามขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ วิธีการทำเนาะ ก็ให้เรากดเข้าไปทำในกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับกดเข้าไปทำได้เลยนะ ผมไม่สามารถทำให้ดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของลิขสิทธิ์ของแบบสอบถามนั้นนะครับ ผมได้สอบถามแอดมินไปแล้วนะครับ ว่าสามารถเปิดเผยข้อมูลสำหรับแบบสอบถามให้กับคุณผู้ชมได้ดู ได้ไหมนะครับ ไม่สามารถเปิดได้เนาะถ้าเป็นแบบสอบถามสั้นๆนะครับ โดยการถามตอบอันนั้นเปิดได้ อันนี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต่อมานะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ ดูไปที่3ขีดด้านบนซ้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ใครที่ยังกรอกไม่ครบนะครับ ไปกรอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Diary นะครับ Diary ตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของการเพิ่มในส่วนของกิจกรรมส่วนตัวของเราเนี่ยในเช้าวันทุกวันนะครับ ตั้งแต่6โมงเช้าถึง 10โมง59นาทีเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะครับ ก็ให้เราเพิ่มกิจกรรมนะครับ เราก็เลือกนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ อันนี้เราจะได้รับดาวด้วยนะ ถ้าเราทำทุกวันนะครับ เราก็ส่งข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ช่วงสายนะครับ ตั้งแต่ 11โมงถึง 15:59 นาทีนะครับ เราทำอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ 4โมงถึง 2ทุ่ม59นะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับ 3ทุ่มถึงตี 2เนี่ยเราทำอะไรบ้างในช่วงนั้น เราก็ส่งไดอารี่ให้กับแอดมินได้เนาะ เป็นการตอบไดอารี่แค่นี้เองนะครับ ส่วนนะครับประวัติการทำแบบสอบถามนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับ ก็จะมีประวัติการแลกเงินด้วยนะ อันนี้ผมได้ทำการกดแลกเงินไปเมื่อวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม 1 ตุลาคมนะที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับผม การแลกเงินนะครับแลกเงินอย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิป สอนไปแล้วนะครับ ว่าต้องแลกแบบไหนสำหรับการถอนเงินนะครับ ถอนไม่ยากนะเขาจะเป็นแบบสอบถามมาให้เราแลกนะครับ แล้วเราก็กดแลกเงินไปแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมก็ลองไปทำดูนะ แอปนี้ทำฟรีนะครับ ไม่มีการลงทุน ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเรียกเก็บเงินภายหลังนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอน ส่วนใครที่ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เงินกี่บาทแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ